ประเด็นการเมืองแน่นอนนะคะ Ringsideการเมืองก็ต้องพูดเรื่องการเมืองแหละนะคะอยากจะพูดเรื่องของวาทะแห่งสัปดาห์ก่อน
ค่ะ อือฮึ
นะคะวาทะอะไร หน้าตัวเมีย
โอ้โฮ
หน้าตัวเมียเป็นวาทะของสัปดาห์ก่อนที่หลายคนก็มาฉายภาพกันว่านี่คือเรียกว่า mood and tone ของการเมือง
อือฮึ
ของสัปดาห์ก่อน
ก็คือ
มาจากไหนคะว่าหน้าตัวเมียมันเกิดจากประเด็นอะไร เกิดจากประเด็นเรื่องของที่จู่ๆก็มีการมาพูดเรื่องของที่ดินที่เขาใหญ่นะคะที่ปากช่องเขาใหญ่
ค่ะ อะ
แล้วก็เป็นรายการรายการหนึ่งนะคะทางช่องทีวี
ฮะ ๆ ค่ะ
จู่ๆก็เอาประเด็นเรื่องนี้แหละมาพูดกันนะคะ ก็คงจะรู้กันแหละรายการตอนเช้าๆทางช่องเก้าอสมท
อือฮึ
อยู่ก็มาผุดเรื่องนี้เรื่องของที่ดินบนเขาใหญ่ สี่หมื่น ไร่
อืม
คือการให้ข้อมูลของสื่อท่านดังกล่าวเนี่ย พูดซะเหมือนกับว่า สี่หมื่น ไร่เนี่ยคือ คือ คือคนเดียวที่ถือครอง คือพูดแล้วแบบไม่ได้ขยายความให้ละเอียดนะ
อ๋อ
จนคนมีคนเข้าใจผิดเลยนะว่าที่พูดแล้วก็ดึงชื่อของคุณอนุทินชาญวีรกูลขึ้นมาเนี่ยบอกว่าเป็นที่ดินของครอบครัวเขาเนี่ย สี่หมื่น ไร่นี่คือครอบครัวนี้ถือครองหมดไม่ใช่นะคะ เขากำลังพูด คือเขาไม่ได้ขยายความ เพราะจริงๆแล้ว สี่หมื่น ไร่มันคือที่ดินของเขาใหญ่อะ ที่ก็จะมีหลายๆเจ้าถือครองกันอยู่
จริงๆเขาก็อ่าก็ก็ก็ให้สัมภาษณ์กันค่อนข้างละเอียดแหละ
อ่า อือฮึอือฮึ
แต่ว่าโอเคบางคนอาจจะฟังเผินๆตามประสา
อ่า จะไม่ได้ฟังแต่ต้นอะไรประมาณนี้
<chuckles> ก็จริงๆเราก็คือมันมีนิคมอยู่นะคะ เป็นที่เป็นที่นิคม
อืม
แล้วก็ที่นิคมเนี้ยอ่ะโบก็จำชื่อนิคมนั้นไม่ได้แล้วนะ แต่ว่ามันมีการกำหนดเขตที่นิคมขึ้นมา แล้วก็อยู่ภายใต้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ในภายหลังเนี่ยมีการขยายขอบเขตของของที่นิคมนี้ออกไป
อืม
จนกระทั่งก็มีการกล่าวอ้างว่าบางส่วนเนี่ยไปทับกับที่สปก.แต่คือเรื่องที่ดินเนี่ยมันมีรายละเอียดซับซ้อนมากๆเลยนะ
อืม คือทุกที่อ่ะ มันก็จะเจอประเด็นแบบนี้
คืออย่างอย่างเรื่องนี้ทางทางกรมที่ดินเนี่ยได้ออกมาแถลงค่อนข้างละเอียดนะคะเป็นเป็นเอกสารข่าวที่เหมือนเป็นการให้ความรู้มากกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นการเจาะจงว่าพูดเรื่องนี้
ล่าสุด อืม อืม อืม
แต่ก็เข้าใจอะว่าการออกเอกสารข่าวให้ความรู้มาตอนนี้ก็น่าจะเพื่อให้เราเนี่ยอ่านแล้วก็ประกบกับข่าวนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือพอมีปัญหาเรื่องที่ดินคนที่จะต้องเดือดร้อนก็คือกรมที่ดิน เพราะว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยคนที่ถือครองเขามีโฉนดไงอ่าโดยเฉพาะที่อ่าของครอบครัวคุณอนุทินใช่ไหมคะที่บอกว่า
อืม อนุทินใช่ค่ะ
ตั้งอ่ารีสอร์ทชื่อว่า Rancho Chanvi อยู่เนี่ยมันมีโฉนดถูกต้อง
อืม
อ่าคราวนี้ถ้าที่ดินไหนเนี่ยอ่าคนถือครองเขามีโฉนดก็แปลว่ากรมที่ดินเป็นคนออกโฉนด
อืม อืม
ดังนั้นถ้าจะมีใครบอกว่าเอ้ยที่ตรงนี้มีปัญหาเนี่ยคนที่จะมีปัญหาไม่ใช่คนถือโฉนดแต่เป็นกรมที่ดิน
อืม อืม
ต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อน
คือถ้าถ้ามันถ้ามันจะมีความผิดมันก็ต้องตรวจสอบไปตั้งแต่ต้นทางว่าเอาถ้ามันไม่ถูกคุณออกโฉนดมาให้เขาได้อย่างไรอ่านั่นแหละ
ว่าออกโฉนดได้อย่างไร คราวนี้อ่ะเอาเอาจากคำบอกเล่า
ค่ะ
ในเนื้อความการสัมภาษณ์วันนั้นก่อน แม้แต่คุณธนาดลเองซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการคณะทำงานนะคะที่
กระทรวงเกษตรอะไรของเขาเนี่ย
ที่ที่เขาตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับที่ดินสปกเนี่ยเขาก็ยืนยันตั้งแต่การสัมภาษณ์นั้น
อือฮึ
ว่าที่ที่ผู้สื่อข่าวเขาถามเจาะ ในส่วนของที่ที่เกี่ยวข้องกับคุณอนุทินเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าที่ตรงนั้นมีโฉนดเรียบร้อย
อืม
การมีโฉนดอย่างถูกต้องตามคำพูดของคุณธนาโดลเองมีโฉนดอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะ มันหมายความว่าตรงนั้นน่ะตอนออกโฉนดมันต้องไม่ใช่ที่สปก เพราะว่าที่สปกเนี่ยมีข้อบังคับไว้เลยว่าออกโฉนดไม่ได้
อืม
สปกย่อมาจากอะไรสปกย่อมาจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ก่อนที่ที่ตรงไหนเนี่ยจะกลายเป็นพื้นที่สปกได้เนี่ยค่ะมันจะต้องถูกกำหนดด้วยการตราพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปที่ดินก่อน
อือฮึ อืม
อ่ะกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินตอนที่ออกกฎหมายกำหนดเขตมาเนี่ยยังไม่มีตรงไหนที่ถูกระบุว่าเป็นสปกนะ
อืมอืม
จนกว่าเมื่อทางสปกเนี่ยมีความประสงค์จะนำที่ดินมาใช้ในการปฏิรูปที่ดิน
อืมอืม
จึงจะต้องไปอ่าเหมือนกับว่าไปกำหนดจุดอีกทีหนึ่งนะคะแล้วถ้าเกิดว่า
ค่ะ
จุดไหนที่สปกกำหนดว่าอยากจะเอามาใช้
อืม
แล้วมันมีเอกชนเขาครอบครองอยู่เอกชนคือประชาชนเนี่ยแหละครอบครองอยู่เนี่ยก็จะต้องมีการทำการเวนคืน
อ่าฮะ
ซะก่อนนะคะอ่ะส่วนที่ดินที่บางทีอาจจะอ่าอยู่ในเขตปฏิรูปแล้วแล้วสปกยังไม่ได้ไปประกาศครอบครองเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมีชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยอยู่มาก่อนนะคะเขาสามารถไปแจ้งขอออกโฉนดได้นะคะ ที่ดินจะออกโฉนดที่ดินต้องเป็นที่ดินที่ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินได้ครอบครองและทำประโยชน์แล้วและเป็นที่ดินที่สามารถออกโฉนดที่ดินได้ตามกฎหมายคือถ้าครอบครองก่อน
อืม
แล้วก็สปกยังไม่ได้ไปเคลมยังไม่ได้ไปเวนคืนอะไรเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ผู้ครอบครองนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาขอออกโฉนดได้อ่ะอันนี้ทางกรมที่ดินเขาก็
อ่าฮะ อธิบายมา
ชี้แจงบอกก็พยายามที่จะสรุปนะมันก็ต้องอ่านหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
อ่าแต่ว่าพื้นที่ที่เป็นประเด็นอยู่ตรงนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งซ้อนขึ้นมาอีก
อืม
นะคะก็คือในในในความเป็นนิคมที่อยู่ใต้กระทรวงพมเนี่ย พื้นที่ที่คนที่อยู่ในนิคมตรงนั้นเนี่ยนะคะถ้าเขาอยู่เกินห้าปีเขาสามารถออกโฉนดได้ด้วย
อื
อ่า
มอืม
นั่นแปลว่าถ้าเกิดนิคมเนี่ยเขาขีดเส้นไว้ตรงไหนหรือเขาจะขยายไปตรงไหนก็ตาม
คือพอถือครองเกินห้าปี
แล้วมันมีชาวอ่า คนที่อยู่เกินห้าปีเนี่ยเขาขอออกโฉนดได้
อ่า
คราวนี้เขาออกออกโฉนดไปหลายสิบปีกันแล้วเนี่ยเขาซื้อขายเปลี่ยนมือกันไปหลายมือแล้วค่ะ
อืมอืม
อย่างที่ดินที่ที่เป็นประเด็นเนี่ยตามการให้สัมภาษณ์กันในวันนั้นก็เพราะว่าก็มีการออกโฉนดแล้วก็ซื้อขายกันมาหลายมือแล้วเหมือนกันค่ะ
อืมอืม อืม
นั่นก็หมายความว่า ถ้าเป็นที่นิคมมาก่อนก็แปลว่าคนที่อยู่ตอนแรกเนี่ยเขาอยู่มาเกินห้าปี แล้วเขาก็ออกโฉนดแล้วเขาก็ซื้อขายกันไป
อืมอืม
แต่ว่าจะมีการไปกำหนดเป็นเขตสปกหรือไม่เนี่ยในภายหลังเนี่ยอันเนี้ยคือต้องไปกลับไปสืบค้นกัน
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นคือถ้าจะสืบค้นนี่คือก็คุณก็ต้องสืบค้นกันตั้งแต่มือแรกๆเลยอ่าว่ากระบวนการมันมาถึงตรงนี้ได้ยังไง
<coughs> ก็ต้องไปสืบค้นตั้งแต่ว่านินิคมตรงนั้นเออเออตกตกลงนิคมตรงตรงนั้นเนี่ยมีการขยาย
ห้าหกสิบปีเลยนะเออ ใช
เขต่โดยอ่ากระทรวงพมเนี่ย
อ่าฮะ
ไปทับที่สปกไหม
อือฮึอือฮึ
นะคะและถ้ามีการขยายไปทับโดยที่ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาอยู่มาเกินห้าปีแล้วเขาขอออกโฉนดไว้เนี่ย
อือฮึ ใช่
อ่ามันก็มันก็มันก็เป็นโฉนดที่ถูกต้อง
อืม
นั่นแหละอืมเขาก็ซื้อขายได้นั่นแหละ
ทีนี้ อ่ะฮะ ทีนี้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องของที่ดินเขาใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเป็นคนที่ติดตามข่าวกันมาตลอดเนี่ยมันมีมันมันมันเกิดประเด็นเรื่องของการที่แบบว่า
ค่ะ <coughs>
มีคนอยากไปตรวจสอบมาตลอดน่ะในทุกถ้าจะเทียบก็คือทุกช่วงยุคการเมือง
อืมอืมอืม อือหือ
มีมาตลอดเลย แล้วก็คนที่ถือครองบนที่ดินตรงนั้นเนี่ยบิ๊กเนมก็หลายคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวซีพีนะคะหรือโบนันซ่านะคะของตระกูลเตชะนรงค์อะไรเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาก็ถือครองแล้วก็โบนันซ่านี่เคยตรวจสอบไปครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกัน
อ๋อค่ะอือฮึ
นะคะของคุณพ่อคุณสงกรานต์อะไรเนี่ยแหละ
ค่ะแล้วผลเป็นไงคะ
ก็ก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละสุดท้ายก็คือพอสืบค้นกันไปก็ก็เคลียร์กันไป
อือฮึ
แต่ของโบนันซ่าดูเหมือนมันจะมีมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งมั้งที่ที่เขาโดนแล้วคดีความน่าจะยังไม่จบด้วยซ้ำจนมาถึงวันนี้แล้วอะเออยังยังเรียกว่าต่อสู้กันในทางเอกสารข้อมูลกันอยู่ทีนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกนะว่า
อือฮึ <chuckles> ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงการการตรวจสอบที่ดินเนี่ย ถ้ามันจะมีข้อสงสัยมันควรจะถูกตรวจสอบมาตั้งนานแล้วไง แล้วก็มีตั้งตั้งเยอะแยะมากมายทำไมทำไมสื่อดังกล่าวอ่ะอยู่ๆจะต้องแทงชื่อว่าเป็นที่ของครอบครัวคุณอนุทินชาญวีรกูล
อา
มันก็ไปแมทกับการให้สัมภาษณ์กับสื่อของท่านอนุทินเมื่อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา สื่อก็ถามตรงๆเลยบอกว่าคิดว่าเป็นการเมืองไหม
อือฮึ
ท่านก็พูดชัดเลยว่าเรื่องนี้การเมืองอยู่เบื้องหลัง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะ
เออเพราะงั้นท่านอนุทินพูดอย่างเงี้ยคือชัดเจนคือท่านรู้เลยอย่างนี้นะคือรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเลย
อ่าก็คงคงคงจะเป็นเหตุที่ทำให้โมโหมากเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าหนึ่งคือพอข่าวออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นการ
อืม ใช่ใช่
discredit โดยตรง
เสียชื่อเสียงเสียภาพลักษณ์ภาพพจน์ทุกอย่างอืม
ใช่เพราะว่าคนทั่วไปพอฟังแล้วเนี่ยก็จะสรุปเลย
อืม
ลุกที่ป่า ใช่ไหมคะ
ใช่
แม้ว่าตัวคุณธนดลที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะเขาจะพูดว่าอ๋อที่ตรงนั้นมันมีการกำหนดเป็นเขตปฏิรูปที่ดินเขาก็ใช้คำนี้นะคะ
อ่าฮะ
แต่ทุกอย่างในการให้สัมภาษณ์เนี่ยมันดูฟังดูกำกวมแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจอะไรไม่ได้เลยนั่นแหละ
อืม
อ่าจนกระทั่งกรมที่ดินออกเอกสารข่าวนี้มาเนี่ยชาวบ้านก็คงอ่านไม่รู้เรื่องอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้การ
อืมอืม
discredit ที่เกิดขึ้นไปแล้วอ่ะ มันก็ประสบผลสำเร็จไปแล้วนั่นแหละนะมันก็เลยเป็นเหตุที่อ่าเป็นเรื่องโกรธเคืองกัน
ใช่ใช่ อ่าฮะ